เจาะดวงงานผ่าดวงเงินให้ชาวราศีเมษนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะมาเลยครับเรื่องของงานก่อนนะครับพื้นดวงในช่วงนี้ครับงานมีใครที่แบบว่างงานอยู่นะครับมีโอกาสที่จะได้เรียกตัวนะครับหรือว่าบางคนที่แบบงานถูกสั่งเบรกหรือว่าชะลออยู่นะฮะมันจะมีความคืบหน้าในการทำงานเรียกว่าอาจจะเริ่มจับนู่นนิดนี่หน่อยหรือว่าเริ่มที่จะสตาร์ทนะครับในการทำงานที่เราถูกเบรกอยู่นะครับเข้ามาในช่วงนี้และในพื้นดวงนะครับส่วนคนที่แบบว่างงานมานานนะครับในช่วงนี้ยังว่างอยู่นะฮะเรียกว่าใครที่ทำงานอยู่แล้วถูกเบรกนะครับโอเคเนี่ยได้งานแต่ว่า พื้นดวงสำหรับคนที่ว่างงานมายาวๆนานๆแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้ยังไม่เรียกว่ายังไม่สดใสนะครับอาจจะเป็นช่วงของการสมัครงานอยู่นะฮะแต่ฟังให้เพิ่งท้อเนาะบางทีมันก็ ต้องเข้าใจในระบบนะครับมันจะค่อยๆรันระบบใน การค่อยๆไต่ระดับนะครับให้มันค่อยๆดีขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยผมว่าประมาณเผลอนะ ช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานะครับคนที่ว่างงานมานานมีโอกาสจะได้ในช่วงดังกล่าวนี้นะครับแต่ว่าใครที่ทำงานอยู่แล้วถูกเบรกอยู่โอเคครับช่วงมิถุนายนนะฮะ มีการรันหรือสตาร์ทในเรื่องของงานที่ที่เริ่มต้นนะครับข้อต่อมาครับมันเป็นงานที่หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับใครที่คิดว่างาน อาจจะไม่หนักเท่าไหร่นักนะครับโอ้ให้ให้เปลี่ยนความคิดใหม่เลยจะยุ่งจะเยอะจะหนักนะครับถึงแม้ว่าสมมติว่ายกตัวอย่างเราอย่าค้าขายนะฮะบางคนแบบ รับจ้างทั่วไปค้าขายเออช่วงโควิดแบบนี้นะฮะบางทีคนหรือลูกค้าจะน้อยๆมันจะไม่น่าจะ เครียดอะไรนักนะครับมันจะมีปัญหาหลากหลายอย่างในระหว่างที่ทำอยู่แบบนี้นะฮะถึงลูกค้าอาจจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆมันอาจจะยังไม่เยอะเต็มที่นะครับแต่อย่างน้อยก็ให้ทราบว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุปัจจัยต่างๆให้งานมันยุ่งเยอะมันหนักนะครับทีนี้ครับคนทำงานรับจ้างคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะฮะในช่วงนี้ก็ยังมีเรียกว่าอาจจะมีการใช้งานนะครับเรียกตัวแบบด่วนนะครับด่วนปุบปับฉับพลันนะครับเพราะฉะนั้นเรา standby หรือเตรียมความพร้อมในการถูกเรียกตัวไว้ด้วยนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องการเกษตรนะฮะบางคนอาจจะ ทำเกี่ยวเรื่องเกษตรกรรมนะครับในช่วงนี้มุมดาวเริ่มเด่นขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันจะมีความตึงเครียดเรื่องของ จะว่าไปก็เรียกว่าสภาพแวดล้อมนะครับถ้าฉะนั้นเวลามองอาจจะเป็นเรื่องฟ้าฝนก็ได้นะฮะสภาพแวดล้อมของสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะครับจะเป็นปัญหาฉะนั้นเรื่องฟ้าฝนนะฮะ สภาพอากาศนะครับอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมเรื่องราวนี้ด้วยว่าบางทีอาจจะฝนตกหนักบางทีอาจจะน้ำท่วมบางทีอาจจะแล้งแบบเป็นสัปดาห์สัปดาห์อะไรแบบนี้เลยนะฉะนั้นใครที่ทำงานเกษตรกรรมให้เตรียมความพร้อมนะครับฉะนั้นอะไรก็ตามในเรื่องงานในช่วงนี้นะครับเรียกว่ามีอุปสรรคเข้ามาก่อนนะฮะแต่ข้อดีคือจะมีวิธีที่จะแก้ปัญหาได้บางท่าน ทำงานอะไรอยู่นะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการขลุกกับงานหรือเดือนนี้นะครับมันเป็นเดือนการขลุกกับงานเหมือนกับถูกล็อกเอาไว้นะฮะบางคนอาจจะต้องทำงานล่วงเวลาบางคนอาจจะต้องทำงานที่วันหยุดนะครับเรียกว่ามันแกะไม่ออกนะครับตัวเรากับงานในช่วงเดือนนี้มันจะแกะ ตัวเราออกไปเที่ยวเล่น รีแลกซ์พักผ่อนอะไรพวกนี้นะจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะมีเหตุปัจจัยให้มีปัญหามีเหตุปัจจัยให้ทำงานล่วงเวลามีเหตุปัจจัยให้ต้องไปทำงานแทนใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่อยู่หรือออกไปนะครับหรือว่าเป็นเหตุปัจจัยให้ได้ทำงานพิเศษนะครับฉะนั้นช่วงเวลาเหล่านี้อย่างน้อยก็ดีครับดีกว่าไม่มีงานเนาะเอาจริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เหนื่อยกับงานเรียกว่าคุณยังมีบุญอยู่นะฮะ เพราะว่าหลายคนเขาก็ตกงานอยู่เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่ก็ขยันเต็มที่ไปแล้วก็บางทีมันมีจ็อบพิเศษที่ทำให้งานหรือว่าเงินนะฮะมันมีเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยงานอ่าและเงินนะครับช่วงนี้มันอาจจะเข้ามาทีละน้อยนะฮะเขาเรียกว่าอย่ามีเงินน้อยนะครับก็ใช้ได้เลยครับช่วงเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นรายรับนะครับที่เข้ามาบางส่วนได้รับได้ทำไปก่อนอย่าเพิ่งเรียกว่า ต้องได้เหตุปัจจัยนะครับเราทำเหนื่อยเต็มที่ก็ต้องให้ได้เงินเต็มที่บางทีณดวงชะตานะครับไม่ใช่ว่าณสภาวะเช่นนี้นะครับเอาเราดูดวงเราก็ต้อง คุยเรื่องดวงนะครับณดวงชะตาในช่วงนี้มันเป็นการก็เรียกว่า ทำงานเต็มที่เหนื่อยเต็มที่แต่รายรับมันอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะฮะให้ทำไปก่อนครับฝึกฝืนอะไรนิดนึงนะฮะเดี๋ยวถึงเวลาจุดหนึ่งแล้ว ระบบมันเริ่มดีขึ้นนะครับหรือว่าสภาพบรรยากาศมันเริ่มดีขึ้นมันก็จะค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่มมากขึ้นนะฮะฉะนั้นเรื่องงานนะครับเรียกว่าอุปสรรคเข้ามาแก้ปัญหาได้คนช่วยเหลือมีหรือว่ามีวิธีที่จะแก้ปัญหาได้ทันเวลาแล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องทำงานขลุกกับงานอะไรบางอย่างที่แกะอ่าหรือว่าเอาตัวเองนะครับค่อนข้างจะใช้เวลากับงานนั้นๆนะครับมากกว่าปกติด้วยนะครับประการต่อมาเรื่องของการเงินนะครับเป็นช่วงของการที่ว่าเงินหมุนนะฮะเงินในช่วงนี้นะครับ ระวังคนหลอกลวงนะฮะใครที่นัดหมายในการชำระเงินกับเราบางทีอาจจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าเงินเดือนปกติจะออกยกตัวอย่างที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็อาจจะไปต้นเดือนอีกต้นเดือนนึงเลยนะหรือบางคนอาจจะมีเงินนะฮะจำเป็นต้องเข้าภายในวันที่หนึ่งนะฮะอาจจะเลื่อนเป็นสาม ห้า เจ็ดอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยว่าโอเคถ้าสมมติว่าเงินไม่เข้าตามกำหนดเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะฮะบางคนอาจจะเจอแบบ ทีๆรัวๆเลยนะครับในการที่จะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดในเรื่องการชำระเงินนะครับแต่บางคนอาจจะเจอแค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วแต่ว่า บุญภาวาสนาของใครแต่ละคนที่แตกต่างกันด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วอาจจะมีการเลื่อนในเรื่องของการชำระเงินให้กับเรานะครับแล้วก็ พื้นดวงระวังคนหลอกลวงเรื่องของเงินทองบางทีมันจะมีคนมาชวนเราทำอะไรหรือว่าชวนลงทุนอะไรช่วงนี้นะครับยังอันตรายอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น save นะครับเรื่องของเงินส่วนตัวไว้บ้างนะฮะบางทีเราก็อยากจะใช้นู่นใช้นี่นะครับบางทีมันจังหวะในช่วงเดือนนี้ผมเห็นในดวงมันยังไม่เหมาะกับการใช้แบบเต็มที่หรือฟุ่มเฟือยหรือว่าจะซื้อของอะไรก็ตามต้องคิดหน้าคิดหลังให้เยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มันมีจังหวะในช่วงนี้นะครับคนช่วยเหลือยังมีโอกาสที่จะคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือในมุมต่างๆนะฮะแต่ว่าบางทีมันต้องมีเงื่อนไขในการช่วยเหลือนะครับคือให้เราไปทำอะไรก่อนก็ถึงจะช่วย หรือเราต้องเหนื่อยเต็มที่ก่อนก็ถึงจะช่วยอะไรประมาณนี้แบบนี้นะครับหรือว่าแน่นอนว่าในช่วงนี้ใครที่ทำงานนะครับรับจ็อบพิเศษได้ทำไปนะครับแล้วก็อาจจะต้อง ใช้นะครับหรือว่าพึ่งพาอาศัยใครหรือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครบางเรื่องนะครับจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยเยอะหน่อยแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าและถ้าใครที่คิดว่าชีวิตมันอับจนหนทางหรือว่าวิกฤตแบบนี้นะครับในช่วงเดือนนี้มันไม่รอดแล้วนะครับมันก็ยังจะรอดอยู่แล้วมันยังจะมีวิธีที่จะ ทะลุนะครับกำแพงที่เราเขาเรียกว่าทางตันแล้วนะครับมันจะมีวิธีนะฮะแต่ว่ามันจะมาในนาทีสุดท้ายมันจะมาในวันสุดท้ายมันจะมาในเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดได้เลยนะครับฉะนั้นใครที่คิดว่าเครียดวิตกกังวลให้รู้ว่าอีกไม่นานและทางออกทางแก้จะมาแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่โอ้ยังสบายๆอยู่แต่จะหาทางออกทางแก้ต้องเรียนเข้าใจว่าในช่วงเดือนนี้มันต้องดันให้คุณสุดซอยหรือว่าเจอทางตันก่อนนะครับทางออกมันถึงจะมาในนาทีสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ต่อนะยังเห็นว่ายังรอดอยู่นะครับในธุรกิจต่างๆในเรื่องการเงินและการงานนะครับฉะนั้นก็ขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ